มาค่ะพี่น้องแล้วแล้วแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ้งหวานค่ะพี่น้อง กำลังร้อนๆ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินเอ่อ แกงหน่อไม้ ใส่ขาเห็ดเอ่อขาเห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้อง ตามกระแส บ้านเฮาแกงไอ้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะอันนี้ ใส่ขาเห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ยร้อนร้อน กำลังร้อนๆเลยค่ะ ใส่น้ำยานางใส่น้ำข้าวเอ่ยใส่ข้าวเบื่อ เหนียวเข้มข้น นี่ค่ะพี่น้องมามากินนำกันค่ะใส่ผักอีตู่ ฝรั่ง หน่อไม้กระป๋องหน่อไม้ถุงนั่นล่ะค่ะมากับพริก สลัดเอามาใส่ถาดซื่อๆเด้อค่ะข้าวเหนียวอุ่นเอา กับน้ำพริก น้ำพริกแมงดา หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องน้ำพริกหนุ่มแมงดามาแจะจ้ำแจ่วนำ มาค่ะมากินนำกันค่ะพี่น้องสดร้อนๆกำลังร้อนๆเลยเฮ็ดออกใหม่ๆ อืม ใส่ฟักทองอ่อน อืม อร่อยมาก อืม แซ่บ นัว อืมร้อน ร้อนร้อนร้อน พริกก็ใส่ทั้งหน่วยเลยค่ะ อืม ร้อน ใส่ผักอีตู่หรือใบแมงลักของฝรั่ง กลิ่นเขาบ่หอมคือผักอีตู่บ้านเราแต่ว่ากะนี่โอ๊ยลืมอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง ใส่ผักกะแยงนำ ผักกะแยงช่องฟรีซหอมหอม เอาใส่ช่องฟรีซไว้เอาออกมาแกงใส่ก็แซ่บคือเก่าหอมคือเก่าค่ะ อืม แซ่บ มาเด้อค่ะมากินนำกัน แกงใส่น้ำยานางใส่น้ำข้าวเบือเข้มข้นคัก อืม ขาเห็ดเขา อืม เสียงนาฬิกาปลุก เสียงนาฬิกาปลุกเมื่อกี้พี่น้อง กินต่อ ผู้บ่าวเขาตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อสิ เวลาออกไปหาหมอ หมอนัด แซ่บ มาค่ะมา หาข้าวหาน้ำมากินนำกันค่ะพี่น้อง แซ่บ ขาเห็ดผึ้ง มื้อนี้อากาศดีดี กินแล้วก็สิได้ออกไปเฮ็ดงาน หอมผักขะแยง ขาเห็ด กินจนหมดเกินถ้วยแล้วยังอันนี่อยู่ค่ะ ฮ้อนอยู่เลย น้ำพริกแมงดากับหอมแมงดาแซ่บ Niye ton telefon?
มีแต่ขาเด้อค่ะพี่น้องถุงนี่ เห็ด ตัดเอาแต่ขามันแบบดอกที่แบบว่า มันมันบานแล้วตอนนี้อั่น หมู่อั่นหอยทากหอยหยังเขากินหน่อยหนึ่งจั่งซี้นะค่ะพี่น้องบ่เอาบ่เอาไอ้ดอกมัน ตัดเอาแต่ขามันขามันแข็งแข็ง อืม แซ่บ จักคำขาใหญ่ๆ แซ่บค่ะพี่น้องนัว ทั้งแซ่บทั้งนัว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย